นี่ครับพี่น้องครับ โอ้มื้อนี้มาเบิ่งคริสต์มาสต้นคริสต์มาสใหญ่ๆ ต้นคริสต์มาสใหญ่ที่อะไรนะเขาเรียก เซ็นทรัลเซ็นทรัลเซ็นทรัลที่จังหวัดอุบล นี่แหละครับมามาเบิ่งบรรยากาศคริสต์มาสนะครับ ผู้คนก็มาถ่ายรูปกันเนาะครับ มาถ่ายรูปถ่าย เอ่อ อวดกันเนาะความสวยงามสิกลับกล้องให้เบิ่งมีทั้งซานตี้ซานต้าเด้อพี่น้อง เออ มาเบิดนี่ครับ นี่ซันตี้ซันตี้ซานตาคลอสนะครับ นี่ โอ้ ต้นคริสต์มาสใหญ่ขนาดครับ อยู่ใน อยู่ใน อยู่ในกลางห้าง อยู่ในกลางห้าง นี่ นี่ครับ บรรยากาศรอบๆเลยพี่น้อง โอ้ มีไฟระยิบระยับครับพี่น้องคักขนาด นี่ครับหาเซ็นทรัลอุบล เซ็นทรัลอุบลครับพี่น้อง ว้าว สวยงามมาก ว้าว คือสวยแท้นะครับ ต้นคริสต์มาส โอ้ มีตู้ถ่ายสติกเกอร์พร้อมพี่น้อง ตู้ถ่ายสติกเกอร์ คือเห็นสมัยตอนยังเด็กน้อย สมัยตอนยังเด็กน้อยก็เข้าไปถ่ายสติกเกอร์ประมาณนี้แหละครับ มีตู้ถ่ายสติกเกอร์ โอ้ บรรยากาศสวยงามครับ นี่คือเซ็นทรัลอุบลครับ คือเห็นตอนตอนยังเป็นเด็กน้อยเนาะก็มาถ่ายคือกันนะครับ นี่ก็เป็นอีกโซนหนึ่งครับ โซนหนึ่งที่จัดไว้ให้ถ่ายภาพกันเด้อุ้ยมาเจอแซนตี้แซนตี้นะครับ สวยงามสวยงาม ถ้าอยากมาถ่ายบรรยากาศงามๆจั่งซี้ก็มาที่เซ็นทรัลครับ เซ็นทรัลอุบลมาพ้อซันตี้ซันต้า มาถ่ายภาพถ่ายรูปอู้บรรยากาศสวยงามครับ แวะมาเด้อพี่น้องเด้อ แวะมา แวะมานะครับ อุบลราชธานีมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายนะครับอ่าขอบคุณหลาย ๆ ครับ สวัสดีครับ